เอ ไอ จะเข้ามาทดแทนการทำงานของมนุษย์อีกหน่อย เอ ไอ มันจะมาแย่งงานคนทั้งหมดหรือเปล่า ต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อ เอ ไอ มาทดแทนเนี่ยมนุษย์จะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มากขึ้น งานอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ความเป็นมนุษย์มากขึ้นเนี่ยสิ่งนี้แหละ เอ ไอ จะทดแทนไม่ได้ แล้วมีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ ผมนพจาก CEO Noppakrit นะครับ ผมมีความตั้งใจที่จะแบ่งปันแนวคิดสำหรับผู้ที่เป็นผู้ประกอบการแล้ว หรือกำลังริเริ่มที่จะเป็นผู้ประกอบการ เพื่อให้มีแนวคิดแบบธุรกิจมหาชน ใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าข่าวสารเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ จะเข้ามาทดแทนการทำงานของมนุษย์นี่มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับพวก ChatGPT นะ คนก็ตกอกตกใจว่าโอ้ อีกหน่อยนี้คนจะไปทำงานอะไรกันเนี่ย ประเด็นในเรื่องของความกังวลของคนที่ว่า เอ้ย อีกหน่อย เอ ไอ มันจะมาแย่งงานคนทั้งหมดหรือเปล่า มันก็มีทั้งส่วนที่ เอ ไอ ทดแทนได้จริง กับอีกส่วนหนึ่งของงานเนี่ยที่ เอ ไอ ยังไงก็ทดแทนไม่ได้ ประเภทงานที่ เอ ไอ ทดแทนได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นประเภทงานที่เป็นรูทีนนะอย่างเช่นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้า ซึ่งหน่วยนี้เนี่ยจะเกิดตรงที่หน่วย call center เนี่ยจะถูกทดแทนไปแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นเรื่องงานการออกแบบเนี่ยอีกหน่อย เอ ไอ ก็ทดแทนได้นะ เพราะตอนนี้ เอ ไอ เริ่มเก็บข้อมูลต่างๆ แค่เราป้อนข้อมูลว่าเราต้องการแบบแบบไหนเนี่ย เอ ไอ มันจะไปทำงานจนดีไซน์ออกมาให้เราดูได้เลย พวกนี้ก็จะถูกทดแทน รวมถึงงานเก็บข้อมูลข่าวสารงานบัญชีเนี่ยงานนี้ก็จะถูกทดแทนเช่นเดียวกัน หลายคนก็กังวลว่าเอ้ยแล้วคนเหล่านี้ต้องตกงานไหม ไม่ตกงานแต่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปพัฒนาความสามารถบางเรื่อง เวลางานถูกทดแทนเนี่ยจริงๆมนุษย์ก็ถูกทดแทนมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เราไม่มีระบบคอมพิวเตอร์ มนุษย์ทำงานด้วยระบบ manual อยู่ๆก็มีคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีมาทดแทน แต่คนก็ยังไปต่อได้ มนุษย์จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความฉลาดในการปรับตัวตามยุคสมัยตามสถานการณ์ได้ ทีนี้อะไรล่ะที่เราจะปรับตัว ต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อ เอ ไอ มาทดแทนเนี่ยมนุษย์จะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มากขึ้นนั่นก็คืองานอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ความเป็นมนุษย์มากขึ้นเนี่ยสิ่งนี้แหละ เอ ไอ จะทดแทนไม่ได้ แล้วมีอะไรบ้างครับ หลักๆงานที่หนึ่งที่ มนุษย์ต้องช่วยมนุษย์ก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของคนนะเช่นงานเกี่ยวกับหัวหน้างานเนี่ยต่อไปนี้หัวหน้างานจะเป็นหัวหน้างานที่เป็นเรื่องของระบบอย่างเดียวไม่ได้ละเป็นเรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวไม่ได้ละหัวหน้างานต้องเป็นหัวหน้างานที่มี อี คิว สูงเพื่อให้ทดแทน เอ ไอ ได้ใส่ใจเรื่องของการรับฟังปัญหาผู้คนการให้กำลังใจความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเอาความเข้าใจนี้มาสร้างสรรค์งานให้เติบโตเนี่ยเรื่องนี้จะต้องทำกับอีกเรื่องหนึ่งคือตำแหน่งของความเป็นผู้นำต่อไปนี้ผู้จัดการจะตกงานมากขึ้นแต่ผู้จัดการที่มีความเป็นผู้นำเนี่ยจะมีความก้าวหน้ามากกว่าเดิมเพราะเขาจะต้องนำคนให้มีความเชื่อ ไปสู่จุดที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีต่างๆนะโดยธรรมชาติคนก็จะกลัวอยู่ละ แต่ผู้นำคนนี้เนี่ยจะต้องให้กำลังใจคนและสามารถโคชชิ่งคนเพื่อไปต่อกับสถานการณ์ต่างๆได้นะนี่คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์นะครับ นอกจากนั้นในเรื่องที่ เอ ไอ ไปไม่ถึงเนี่ยคือเราต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนนะครับว่า เอ ไอ ทำงานได้เมื่อมีข้อมูลป้อนเข้าไป เขาเก็บข้อมูลมากพอ พอ เอ ไอ ทำงานภายใต้ข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยแต่มนุษย์ฉลาดที่จะคิดไปอีกขั้นเสมอ ดังนั้นตำแหน่งงานที่ยังสำคัญก็คือตำแหน่งงานที่ช่วยคิดไปอีกขั้นหนึ่งมาจากทั้งคนที่สามารถเก่งในเชิงวิเคราะห์ข้อมูล ไม่ใช่ได้แค่ความเข้าใจที่ เอ ไอ ให้เท่านั้น แต่ยังต้องรู้ความลึกมุมที่ เอ ไอ อ่านไม่ถึง แต่มนุษย์คนนั้นคิดไปถึงเนี่ยเราเรียกว่าความคิดเชิงวิพากษ์ที่ลึกซึ้งขึ้น เมื่อเราเข้าใจความคิดเชิงวิพากษ์ที่เข้าใจสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ยจะต้องมีคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการไป next step ได้ด้วยนั้นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเนี่ย เอ ไอ จะทดแทนไม่ได้ รวมถึงความคิดเชิงวิสัยทัศน์ของความเป็นผู้นำเนี่ย เอ ไอ ก็คิดไม่ถึงเขาแค่มีข้อมูลจากสภาวะปัจจุบันที่เป็นอยู่เท่านั้น คนนี้ก็จะยังมีราคาอยู่นะคิดเชิงวิสัยทัศน์ แล้วพร้อมกับการคิดเชิงตัดสินใจเนี่ย เอ ไอ ไม่สามารถตัดสินใจได้ดี เพราะมีบางอย่างบางอารมณ์บางมิติที่ เอ ไอ ชอนชัยไปไม่ถึง แต่คนนี้แหละมนุษย์จะต้องพัฒนาความสามารถในมุมมองที่ซับซ้อนเห็นเหลี่ยมมุมต่างๆ แล้วก็ตัดสินใจ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยังเป็นงานที่ยังมีงานให้เราทำอยู่ แต่ก่อนที่จะกลับไปฟังคลิปกันนะครับ ผมมีความตั้งใจที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า One Man Show จากการที่ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่การเป็นลูกจ้างและเป็นผู้ประกอบการที่สามารถนำพาบริษัทไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมรู้เลยว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ได้มาจากเราคนเดียว องค์ประกอบสำคัญมากๆก็คือเรื่องของคนทั้งหมดนี้ได้ถูกถอดบทเรียนไว้ ห้าสิบ บทเรียน เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้และใช้มา ห้าสิบ กว่าปีจนชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ สนนราคาหนังสือเล่มนี้แค่ สองร้อยแปดสิบห้า บาทนะ ห้าสิบ บทเรียนเฉลี่ยบทเรียนหนึ่งประมาณ ห้า บาทกว่าๆ แล้วผมมั่นใจว่า ห้า บาทกว่าๆนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของทุกๆคนอย่างแน่นอน และถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สามารถกดเพื่อเข้ามาสั่งซื้อได้เลย ผมคิดไปถึงนะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ในแต่ละคณะที่เราเรียนกันอยู่ จะต้องมีวิชาการสอนใช้ เอ ไอ เพื่อประกอบอาชีพต่างๆที่เราทำอยู่นะครับ โดย เอ ไอ จะเป็นแค่หนึ่งเครื่องมือที่อำนวยความสะดวก เหมือนคอมพิวเตอร์รวบรวมอำนวยความสะดวกในเรื่องการรวบรวมข้อมูลให้กับมนุษย์ แล้วเราก็ตัดสินใจต่างๆ เพื่อทำให้ธุรกิจหรือหน้าที่การงานมีความก้าวหน้า อีกหน่อย เอ ไอ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ดังนั้นวิชาการสอนมนุษย์ให้บริหารจัดการเป็นผู้ควบคุม เอ ไอ เนี่ยจะเป็นวิชาสำคัญ และจะเป็นตำแหน่งเหมือนเหมือนคณะคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบัน อีกหน่อยอาจจะมีคณะ เอ ไอ ซึ่งพอมีคณะ เอ ไอ อาชีพที่เกิดคืออะไร อาชีพคือคนที่พัฒนา เอ ไอ ต่อเนื่อง และคนที่บริหารจัดการควบคุม เอ ไอ มาใช้งานบำรุงนะคนที่บำรุงรักษาซ่อมแซม เอ ไอ ต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดอาชีพในเชิงของช่างเทคนิคแล้วก็ช่างพัฒนาระบบ เอ ไอ ขึ้นมาด้วย ดังนั้นสรุปได้ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าคนจะตกงานนะไม่ใช่ตกเพราะ เอ ไอ แต่ตกเพราะเราไม่ปรับตัวเรียนรู้ในสิ่งที่มันเป็นยุคสมัยที่เราต้องรู้ ถ้าเราเป็นคนที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดยหันเข้าหาความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อี คิว ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ หรือภาวะผู้นำ การเป็นผู้บริหารจัดการในเชิงเทคนิค เอ ไอ ได้เนี่ยเราก็ยังรักษางานและมีความก้าวหน้าต่อเนื่องได้ ดังนั้นหน้าที่ในการเรียนรู้เพื่อบริหารจัดการและอยู่ร่วมกับยุคสมัยของ เอ ไอ ได้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายก็คือส่วนขององค์กร ส่วนของผู้นำหัวหน้างาน และส่วนของตัวพนักงานเอง พนักงานจะต้องเริ่มมีมุมมองวิสัยทัศน์ละว่าเราจะต้องปรับปรุงเติมความสามารถอะไรเข้ามาเพื่อให้เราก้าวหน้า และใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือในการสนับสนุนความสำเร็จในการทำงานของเรา ถ้าฟังแล้วใครชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ต่อๆกันไป แต่ถ้าให้ดีกว่านั้นนะ คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ